สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงผู้ที่เกิดวันพุธแล้วค่ะ มาดูกันนะคะ ว่าผู้ที่เกิดวันพุธในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดวันพุธทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าผู้ที่เกิดวันพุธในช่วงเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2568 นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธได้ไพ่ใบที่ 62 ได้ราศีมิถุนแล้วก็ราศีกุม มิถุนกับกุมธาตุลมด้วยกันทั้งคู่ไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ดีเกี่ยวกับด้านหน้าที่การงาน แต่ก็อาจจะส่งผลถึงความใจร้อนสักนิดนึงนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ดังนั้นวันพุธเนี่ยทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะคะ เขาบอกเป็นช่วงมีเสน่ห์นะ เป็นช่วงมีเสน่ห์สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธด้วยเช่นกัน เพราะคุณ เป็นช่วงที่คุณน่ะเข้ากับคนได้ง่าย มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนทำตัวน่ารัก เพราะฉะนั้นด้านหน้าที่การงานก็บอกว่ามีได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนอย่างลับๆจากคนที่เขาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่รักใคร่เมตตาผลักดันคุณแบบโดยเสน่หานะคะ อาจจะเป็นการที่เรียกว่ารู้สึกถูกอกถูกใจคนนี้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีคนนี้รู้จักมีสัมมาคารวะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้คุณอ่ะ มีเกณฑ์ที่จะมีคนให้การสนับสนุน ผู้ที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืน จากความน่ารักจากการอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณ ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้การงานดี ความรักก็ดีนะคะ ความรักดีจะเจอคนถูกอกถูกใจสำหรับใครที่โสดอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามา แต่ว่าเวลาเข้ามาไม่ได้เข้ามาคนเดียวซะด้วยสิ อาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนดังนั้นมันขึ้นอยู่กับ บุญวาสนาของแต่ละคนนะ เพราะความรักเนี่ยมันเหมือนบุญธรรมกรรมสร้าง บางคนก็เป็นคู่เวรคู่กรรม บางคนก็เป็นคู่สร้างคู่สม คู่บุญบารมีเลย อยู่ด้วยกันแล้วส่งเสริมสนับสนุนกันให้รวยรวยรวยมากยิ่งขึ้น บางคนก็อยู่กันตีเช้าตีเย็น ทะเลาะเบาะแว้งกันแต่ไม่เลิกกัน อันนั้นก็คือคู่เวรคู่กรรมกัน บางคนก็อยู่ด้วยกันแบบ เหมือนอยู่ด้วยกันแบบสังกตายไปวันๆหนึ่งไม่ตีกันไม่ทะเลาะกันแต่ว่ามันเหมือนอยู่ด้วยกันแบบจำใจอยู่ก็มีนะสำหรับบางคู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคน บางคนอยู่ด้วยกันแล้วกลับกลายเป็นว่าทำให้ชีวิตย่ำแย่ก็มีนั่นคือคู่เวรคู่กรรม พอหมดเวรหมดกรรมก็จะแยกจากกันไปเองนะคะ อันนี้บางทีเนี่ยเราจะไปดูให้หมอดูคนนี้ใช่เนื้อคู่ไหมบางครั้งบางทีเนี่ยเขาอาจจะเป็นคู่ของเราในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น เมื่อหมดเวรหมดกรรมกันก็ต้องไปจากกันนะคะไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่37ได้ราศีกรกฎและก็ราศีพิจิกไพ่ใบนี้ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะ การเงินค่อนข้างดีแต่ว่า เขาบอกว่าในช่วงเวลาก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าการเงินอ่ะอาจจะย่ำแย่มาหรืออาจจะไม่ค่อยดีในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนอ่ะเริ่มที่จะดีขึ้นนะคะการเงินเริ่มที่จะดีขึ้นแต่ต้องบอกก่อนนะยังเก็บไม่อยู่นะมันยังเรียกว่าการเงินผ่านมือมากยิ่งขึ้นทำให้เราอ่ะสะดวกที่จะจับจ่ายมากขึ้นแต่ยังไม่เหลือกินเหลือเก็บมันอาจจะหมดไปกับความรักได้สำหรับบางคนน่ะ พ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มสายเปย์ต่างๆก็จะหมดไปกับความรักแต่บางคนก็จะหมดไปกับการที่เรียกว่า ช่วยเหลือคนในครอบครัว หรือบางคนก็อาจจะหมดไปกับ การเจ็บป่วยทีนี้ความรักในที่นี้ไม่ใช่ความรักหนุ่มสาวอย่างเดียวนะอาจจะความรักที่เกี่ยวกับรักคนในครอบครัวอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่หรือคนรักของเราคู่ครองของเราหรืออาจจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นบริวารเป็นสัตว์เลี้ยงของเราก็ได้นะที่อยู่ในใต้อานัตของเราหรืออาจจะเป็นเพื่อนที่เรารักก็ได้ที่มาขอความช่วยเหลืออันนี้มันอยู่ที่ความตัดสินใจของคุณถ้าเป็นเพื่อนฝูงเรื่องการเงินเวลาที่ตัดสินใจให้ยืมแล้วต้องบอกก่อนนะว่ามันจะกลายเป็นหนี้ศูนย์เพราะฉะนั้นการเงินนะมันดีก็จริงแต่มันก็จะมีเรื่องเสียเงินหมดไป ดังนั้นถ้าไม่อยากที่จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนฝูงการเงินอย่าให้ยืมถ้าเราสงสารจริงๆเราคิดว่าเราให้ตาม ให้ตามกำลังที่เราจะให้แต่ถ้ายืมเนี่ยเขาจะยืมตามกำลังที่เขาอยากจะยืมแต่ถ้าเราให้ยืมไปเขาไม่มีปัญญาคืนเรามันก็จะเสียเพื่อนเปล่าๆแต่ถ้าเราให้ตามกำลังที่เราอยากจะให้แล้วให้เขาไปดิ้นรนเอาเองเพราะคนเราทุกคนน่ะกว่าเราที่จะมีเงินขึ้นมาเราก็ต้องดิ้นรนเหมือนกันดังนั้นใครจะบอกว่าเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวก็ต้องบอกว่าเห็นแก่ตัวนั่นแหละเพราะเวลาที่เราลำบากเราเองเราก็หันไปหาที่พึ่งลำบากอยู่เหมือนกันดังนั้นน่ะถ้าเกิดว่าไม่หมดกับการช่วยเหลือก็อาจจะหมดกับการเจ็บป่วยการเจ็บป่วยถ้าไม่ใช่ของตัวคุณเองก็อาจจะเป็นคนภายในครอบครัวนะคะหรือเป็นคนที่เรารักคนที่เราสนิทคนที่เราพร้อมที่จะยื่นมือเข้าให้การช่วยเหลือนะคะอาจจะหมดไปกับการเจ็บป่วยได้ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่39ได้ราศีมีนแล้วก็ราศี กุมนะคะราศีมีนและราศีกุม น้ำแล้วก็ลมแต่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก สักประมาณหลังวันที่5 สิงหาไปแล้วเนี่ย อาจจะมีปัญหาอาจจะมีอุปสรรคติดขัดในการทำงานนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์เรื่องการตัดสินใจในการทำงานอย่างเช่นว่าอย่าวู่วามอย่าตัดสินใจแบบใจเร็วด่วนได้อย่ากล้าได้กล้าเสียมากเกินไปทำอะไรต้องมีการเบรกสักนิดนึงการทำงานที่บางทีอาจจะเป็นการตัดสินใจเด็ดขาดของเราเองคนเดียวแต่บางครั้งบางทีเราก็ต้องดูด้วยว่า ในสิ่งที่เราตัดสินใจเนี่ยเราอาจจะไปเจอลูกค้าเจ้าเล่ห์ก็ได้ หรือเราอาจจะไปเจอการ ลูกน้องบริวารเจ้าเล่ห์ใส่เราก็ได้ เพราะฉะนั้นการทำงานมันจะเจออุปสรรคติดขัดจากการที่เรียกว่าเจอคนเจ้าเล่ห์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องการทำงานที่บางทีเราอาจที่จะต้องลงไปดูแลด้วยตัวเราเอง หรือบางทีงานบางอย่าง หรือการทำงานใดๆก็ตามในช่วงเดือน สิงหาคมเนี้ยต้องควบคุมดูแลด้วยตัวเองจะดีที่สุด หรือถ้าเกิดว่างานนั้นเป็นงานที่เราทำคนเดียวอยู่แล้ว คุณอาจจะเจอลูกค้าเจ้าเล่ห์ คุณอาจจะเจอความเจ้าเล่ห์ของคนรอบๆตัวคุณที่อาจจะหมั่นไส้อาจจะอิจฉาแล้วแกล้งขัดแข้งขัดขาเรา ดังนั้นสิ่งที่ทำได้คือให้นิ่งๆไว้ก่อน ให้นิ่งๆไว้ อย่าเพิ่งไปบวก อย่าเพิ่งไปชน อย่าเพิ่งไปมีปัญหา เพราะคนคนนี้เขาพูดเก่ง เขาพูดให้ผิดเป็นถูก ถูกเป็นผิดได้ บวกไปชนไปคุณแพ้เรื่องคำพูดเขานะคะ เราอาจจะพูดพลิกแพลงเก่งแบบเขาไม่ได้ เราอาจที่จะแพ้เรื่องคำพูดที่ไหวพริบกันที่เรียกว่า เจ้าเล่ห์ของเขาอาจจะมีมากกว่าเรานะคะ ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่09ได้ราศี มังกรแล้วก็ราศีกรกฎไพ่ใบนี้เป็นไพ่กลางๆเกี่ยวกับเรื่องการงานเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เขาบอกว่าในช่วง วันที่ประมาณวันที่10สิงหาแล้วเนี่ย การงานการเงิน มันมีความโดดเด่นได้หรือมันอาจจะดู drop ๆลงไปได้นะคะมันขึ้นอยู่กับความกระตือรือร้นของตัวคุณ ผู้ที่เกิดวันพุธทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนเนี่ยมันจะมีบางคนอาจจะเป็นคนที่เรียกว่า ไม่ว่าจะเจอปัญหาใดๆฉันพร้อมสู้ฉันพร้อมลุยฉันพร้อมชนมันก็จะทำให้คุณข้ามผ่านตรงนี้ไปได้ถ้าคุณข้ามผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้คุณพยายามกระตือรือร้นนะคะพยายามกระตือรือร้นคิดให้มันช้าลงมาสักนิดนึงอย่ารีบใจเร็วด่วนได้คิดให้ช้าคิดให้รอบคอบสักนิดนึงมันจะเกิดความมั่นคงแต่ถ้าใจเร็วด่วนได้รีบคิดรีบทำปูดปาดปาดเปรียวเกินไปมันอาจจะมีการผิดพลาดเรื่องการลงทุนได้เรื่องการไว้เนื้อเชื่อใจลูกค้าหรือว่าลูกน้องบริวารแล้วทำให้การเงินของคุณเนี่ยสะดุดติดขัดเกิดขึ้นได้จากการไว้เนื้อเชื่อใจคนมากเกินไปนะคะต้องฟังคำห้ามปรามของผู้อื่นบ้างอย่าอีโก้สูงเชื่อมั่นตัวเองมากไปทำอะไรอย่าล้นเกินไปแล้วก็อย่าขาดจนเกินไปบางครั้งบางทีในช่วงของ เดือนสิงหาคมนี้โดยเฉพาะช่วงมาสักหลังสักประมาณวันที่10สิงหาเนี่ยมันเหมือนคุณไม่ล้นเกินไปก็ขาดเกินไปล้นในที่นี้ก็คือไม่ฟังใครเลยฉันจะแบบ ใจเร็วด่วนได้จะรีบทำรีบตัดสินใจมันก็จะเป็นการล้นจนเกินไปก็ทำให้เสียทรัพย์ได้ ขาดจนเกินไปก็ทำให้เสียทรัพย์ได้ขาดความ ขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง ขาดความรอบคอบ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ชาว วันพุธทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืน อย่าล้นเกินไป แล้วก็อย่าขาดเกินไป บางครั้งบางทีเราก็อาจจะตรงไหนที่เรียกว่าล้นล่ะ และตรงไหนที่เรียกว่าขาดล่ะ คนเราไม่รู้ตัวหรอก แต่เราลองพยายามถอยมาดูตัวเอง หรือลองคิดว่า เอ๊ะ อย่างนี้เราเยอะไปไหม เราไว้ใจคนเยอะเกินไปไหม เราประมาทเกินไปไหม เท่ากับเราขาดความ รอบคอบเกินไปไหม หรือบางครั้งบางทีในช่วงนี้มันอาจจะดูว่าในช่วง <coughs> ขออภัยนะคะ ในช่วงวันที่10สิงหาเนี่ยมันอาจจะดูงานของคุณดู drop ๆไปสักนิดนึง ดูอืดๆเอื่อยๆไปสักนิดนึง ก็อย่าไปท้อถอย ทำก่อนมาทำด้วยความเสมอต้นเสมอปลายนะคะทำงานด้วยความขยันและอดทน แล้วก็ทำตัวน่ารักอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ อุปสรรคติดขัดต่างๆ มันก็จะค่อยๆข้ามผ่านไปเองได้ การเงินยังไม่ถึงขั้นสะดุดติดขัดย่ำแย่นะ การเงินเรียกว่ายังมีเงินผ่านมืออยู่ตลอดเวลานะคะ ส่วนเรื่องความรักเนี่ยในที่นี้เขาบอกว่าขึ้นอยู่กับวาสนาของตัวคุณเป็นช่วงจังหวะที่มีเสน่ห์นะ เพราะฉะนั้นน่ะทั้งคนโสดและคนไม่โสดก็ต้องระมัดระวังความมีเสน่ห์คุณจะเจอคน โดยเฉพาะในช่วงวันที่10สิงหาคุณจะเจอคนที่หวังผลประโยชน์ในตัวคุณเข้ามานะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่73ได้ราศีตุลและก็ราศีสิงห์ธาตุลมและธาตุไฟ ไพ่ใบนี้จัดว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักสำหรับ ผู้ที่เกิด พุธทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะคะ ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องอะไรไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องงาน ต้องบอกก่อนว่าที่มันไม่ดีเนี่ยมันมาจากความใจอ่อนของตัวคุณ จะทำอะไรก็ตามต้องทำงานด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรม ตรงไปตรงมาที่สำคัญอย่าพูดจาขวานผ่าซากนะ มันจะทำให้คุณเดือดร้อนเรื่องงาน อย่าไปปีนเกลียวกับคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากกว่าเรา หรือคนที่มียศตำแหน่งมากกว่าเรา มันจะทำให้คุณเดือดร้อนเรื่องงานได้ หรือคุณกำลังถูกคนที่เพศเดียวกัน โดยเฉพาะบางคนเนี้ยที่ทำงานที่อยู่กับสายงานที่มีแต่เพศเดียวกันเนี่ย ช่วงต้องบอกเลยว่าช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่หลังวันที่10ไปแล้วเนี่ยเหมือนถูกเขาจ้องจับผิดถูกผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศเดียวกันกับคุณที่มีศักยภาพเหนือคุณเนี่ยคอยจ้องจับผิดเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไรด้วยความ ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาเขาจะทำอะไรเราไม่ได้ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีการตุกติกหมกเม็ดเกิดขึ้นนะ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าคุณอาจที่จะต้องมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นะคะ เพราะเขากำลังจ้องจับผิดเราบางคนตุกติกหมกเม็ดในเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไร มันก็อาจจะแค่ถูกตักเตือน แต่ถ้าคุณไปตุกติกหมกเม็ดในเรื่องความซื่อสัตย์ในเรื่องการที่เรียกว่า ตรงไปตรงมาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองระวังมีเกณฑ์ของการมีคดีความเกิดขึ้นได้ด้วยสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืนบางคนนะคะ อันนี้เตือนเฉพาะบางคนที่มีเกณฑ์ของการที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ ว่ามันมีโอกาสที่กำลังถูกผู้ใหญ่จ้องจับผิดอยู่แล้วนะ เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะ แล้วมันจะทำให้การงานของคุณเนี่ยคุณอาจจะถูกปลดกลางอากาศ คุณอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมีปัญหาใหญ่โตเกิดขึ้นได้ มันอาจจะเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องแค่นี้ทำไมมันลุกลามบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่โต มันอาจจะเป็นการที่เราทำมานานแล้ว แล้วเขาจ้องจับผิดเราอยู่ แล้วมันเป็นจังหวะที่ดวงเราขาลงหรือเปล่า มันก็จะถูกตีแผ่ออกมานะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่02 02ได้ราศีกุมแล้วก็ราศีมิถุนไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงาน ถามว่าถ้าเราทำอะไรด้วยความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาเหมือนอย่างไพ่ใบนี้ที่บอก ผู้หลักผู้ใหญ่จ้องจับผิดเราอยู่ก็จริง แต่ถ้าเราทำด้วยความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาเขาจ้องจับผิดเราก็หาความผิดของเราไม่เจอการงานของคุณเนี่ย หลังวันที่10ไปแล้วมาช่วงกลางๆเดือนสิงหาจะค่อนข้างโดดเด่น จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะคะ เป็นการสนับสนุนแบบลับๆไม่เปิดเผย โดยเฉพาะว่าคุณต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นช่วงจังหวะที่มีเสน่ห์ของ ผู้ที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืน ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณโฟกัสเรื่องการงาน ผู้ใหญ่สนับสนุนแบบลับๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าโฟกัสเรื่องความรัก ก็จะมีคนเข้ามา อาจจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ในสายงานเดียวกัน หรืออาจจะเป็นเพื่อนฝูงชักนำให้รู้จักก็ได้ คุณเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี เข้ากับคนได้ง่าย มันจึงกลายเป็นว่าคุณทำตัวน่ารัก คนรู้สึกว่าอยู่ด้วยใกล้ๆแล้วมีความสุข เขาก็อยากที่จะเข้าหาตัวเรานะคะ ดังนั้นในช่วง สักประมาณวันที่15ไปแล้วเนี่ย ถ้าคุณทำอะไรด้วยความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาตลอดเวลา เขาหาความผิดหาจุดผิดของคุณไม่เจอ เขาก็จะปล่อยวาง เขาก็จะมองข้าม ทำให้การงานของคุณเริ่มโดดเด่นขึ้นมาใหม่ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่55ได้ราศี พิจิกแล้วก็ราศีตุล <coughs> ราศีพิจิก ธาตุน้ำนะคะ ราศีตุลธาตุลม ไพ่ใบนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นไพ่ที่ อาจจะมีอุปสรรคติดขัดสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืน สาเหตุมาจากเรื่องเล็กๆ ต้องบอกก่อนเลยว่าสาเหตุมาจากเรื่องเล็กๆ ที่สำคัญ มันอยู่ที่จิตใจ มันอยู่ที่การที่เรียกว่าบางทีเราอย่าไปยึดติดกับการที่ คนนี้เคยช่วยเหลือเรา คนนี้เคยรักเรา คนนี้เคยดีต่อเรา แต่ตอนนี้ทำไมรู้สึกเขาเปลี่ยนไป มันจะมีความรู้สึกเหมือนว่าเราไม่ได้รับความยุติธรรม เราไม่ได้รับความเป็นธรรม หรืออย่าเอาตัวเราไปวัดกับใคร ว่าทำไมเขาถึงดีกับคนนั้น ทำไมคนนั้นได้อย่างนั้น ทำไมคนนี้ได้อย่างนี้ มันจะเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจเกิดขึ้น พอมันน้อยเนื้อต่ำใจเกิดขึ้น มันจะทำให้คุณเนี่ย อาจที่จะพูดจาประชดประชันไปโดยไม่รู้ตัว หรืออาจจะพูดจาอะไรที่มันดูขวานผ่าซากมากเกินไป โดยไม่รู้ตัว มันก็จะทำให้เกิดอุปสรรคติดขัดในการทำงานได้ หรืออาจที่จะทำให้ ปัญหาเรื่องความรักนะคะ ปัญหาเรื่องเพื่อนฝูง เรื่องความรัก การกินดื่มเที่ยว มันทำให้เสียงานเสียการได้ ในช่วงหลังวันที่ 15 ไปแล้ว หรือช่วงกลางๆเดือนเนี่ย การงานดีก็จริงแต่ต้องระมัดระวังคำพูดคำจา ระมัดระวังอารมณ์ของเรา อย่าไปคล้อยตามคนนู้นยุที คนนี้ยุที เดี๋ยวบางทีเรื่องเล็กๆนิดๆหน่อยๆที่มันค้างอยู่ในใจเรา มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะการถูกยุแย่นะคะ พอการถูกยุแย่แล้วมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ มันก็จะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขในการทำงาน ดังนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเราที่เราไม่สนใจเราไม่โฟกัสว่าใครจะพูดอะไรก็พูดไป เราคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย เราทำ ตรงไปตรงมา แต่ไม่ต้องพูดจาประชดประชันใครนะ ถ้าพูดจาประชดประชัน มันจะส่งผลทำให้ คนเหม็นหน้าเรา แล้วมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นกับตัวคุณได้ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่31ได้ราศีธนูแล้วก็ราศีมังกร ธนูธาตุไฟมังกรธาตุดินนะคะ <coughs> ไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ดีอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะทำอะไรก็ตามต่อให้มีอุปสรรคติดขัดแค่ไหนก็ตาม แต่มันเราจะสามารถต้องบอกเลยว่าดวงของผู้ที่เกิดวันพุธ พอหลังวันที่10ไปแล้วเนี่ยไม่ต้องวันที่10ตั้งแต่เริ่มต้นเดือนมาเลย มันลุ่มลุ่มดอนดอนเดี๋ยวมันก็ดีปื๊ดขึ้นมา เดี๋ยวมันก็ตกหวบลงมา เดี๋ยวมันก็จะดีปื๊ดขึ้นมาใหม่เหมือนเป็นกราฟเลย มันไม่ใช่ขึ้นตรงเป็นเส้นดิ่งตรงขึ้นไปเลย มันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะที่หลังวันที่15ไปแล้วเนี่ยมันมีทั้งดีและไม่ดี ถ้าคุณทำงานด้วยความขยัน ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา มีเป้าหมายในการทำงาน งานคุณจะมั่นคง ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดๆก็ตาม ไม่ว่าอาชีพอิสระหรือทำงานประจำสามารถมั่นคงได้ แต่คุณต้องตั้งเป้าในการทำงาน ต้องทำงานด้วยความอดทน อดทนต่อแรงกระทบต่างๆ การตัดสินใจด้วยตัวเราเองเนี่ยเป็นอะไรที่เด็ดขาดที่สุดแล้ว และที่สำคัญระวังเรื่องคำพูดคำจานะคะไพ่เตือนว่าระวังเรื่องคำพูดคำจาที่อย่าไปพูด อย่าไปยุ่ง อย่าไปวิจารณ์ใคร หรืออย่าไปใช้อารมณ์ หรือใช้คำพูดคำจาที่โอ้ยฉันเป็นคนตรงไงก็ฉันพูดความจริงอ่ะมันผิดด้วยเหรอความจริงอ่ะเป็นสิ่งไม่ตายอ่ะมันจริงแต่ถ้าพูดตรงเกินไปอ่ะตายได้เหมือนกันนะ อ่ะไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่54ได้ราศีกรกฎแล้วก็ราศีมิถุน กรกฎธาตุน้ำราศีมิถุนธาตุลมไพ่ใบนี้จัดว่าหลังวันที่20ไปแล้วเดือนสิงหาผู้ที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืน1มีเสน่ห์2การเงินเริ่มดีขึ้นนะคะไอ้ที่มันสะดุดติดขัดรุ่มรุ่มดอนดอนการเงินก็เริ่มที่จะสะพัดมากยิ่งขึ้นหรืออาจที่จะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าได้รับการช่วยเหลือได้รับความร่วมมือจากผู้อื่นจากลูกค้าจากเจ้านายจากหัวหน้างานจากเพื่อนร่วมงานทำให้การเงินของคุณสะพัดดีขึ้นหรือได้รับการร่วมมือได้รับการ ร่วมมือจาก หุ้นส่วนของคุณทำให้การงานดีการเงินมันก็ดีมากขึ้นนะคะส่วนเรื่องความรักในที่นี้ดูดีๆก่อนตัดสินใจนะระวังเจอคนมีเจ้าของนะคะเพราะเป็นช่วงมีเสน่ห์ของคุณ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่06นะคะ06ได้ โอ้ยขออภัย0 08หรือ06ตาไม่ดีอ่ะ ได้ไพ่ใบ08ขออภัยค่ะได้ไพ่ใบ08ได้ราศี พฤษภแล้วก็ราศีมีน ไพ่ใบนี้เป็นไพ่กลางๆเกี่ยวกับเรื่องการงานเกี่ยวกับเรื่องการเงินและเกี่ยวกับเรื่องความรักด้วยเพราะฉะนั้น ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าคุณอาจจะได้พบรักกับชาวต่างชาติคุณอาจจะเจอคนขี้หึงขี้หวงแต่เป็นคนดูดีมีฐานะนะแต่ดูให้ดีสักนิดนึงเขาอาจที่จะเป็นคนเจ้าเล่ห์ด้วยหรือบางคนอาจจะดูดีมีฐานะตอนช่วง เขาเรียกว่าอะไรนะตอนช่วงที่โปรโมชั่นก็ได้นะแต่เขาเข้ามาอาจจะมาหวังผลประโยชน์ในตัวคุณนะ แต่สำหรับบางคนให้ระมัดระวังการถูกข้าวถูกของอย่าไปกินของใครง่ายๆหรืออย่าที่จะคิดว่าเอ้ยไม่มีอะไรหรอกสมัยนี้ไม่มีแล้วเรื่องข้าวของแบบนี้มันไม่ใช่สมัยโบราณยังมีอยู่นะต้องบอกก่อนว่าบางคนอาจที่จะไม่ได้ด้วยเล่ห์เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์เอาด้วยคาถาเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังการถูกข้าวถูกของได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับผู้ที่เกิดทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะคะให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องถ้าจะมีคนเข้ามาแล้วเขาเข้ามาด้วยการที่เรียกว่าเขาจะต้องเอา อะไรนะฉันไม่ได้คนอื่นก็ต้องไม่ได้ แล้วก็ต้อง ใช้เล่ห์กลต่างๆที่จะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ในตัวคุณก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยเพราะเขาไม่ได้เข้ามาด้วยความรักแต่เขาเข้ามาด้วยความเจ้าเล่ห์เขามองว่าคุณมีเงิน นะคะส่วนถ้าเรื่องการงานในที่นี้เขาบอกว่า กระตือรือร้นในการทำงาน ก็เรียกว่าหนักเอาเบาสู้งานจ็อบเล็กจ็อบใหญ่รับหมดเนี่ยคุณจะมีเงินมีทองเหลือกินเหลือเก็บได้แต่ถ้าเกิดว่า งานที่รับต้องดูให้ดีด้วยว่าลูกค้าที่เรารับ ตกลงกันแล้วเนี่ยมันจะต้องดูค่าตอบแทนที่เขาให้เราทำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจ่ายบางทีเราต้องขอเก็บครึ่งหนึ่งก่อนแล้วเราลงมือทำแล้วพอใกล้เสร็จขอเก็บส่วนที่เหลือทั้งหมด นะคะหรือถ้ามันเป็นงานอีเวนท์ที่มันจะมีการตกลงว่าเสร็จงานแล้วค่อยจ่ายมันก็ต้องมีลายลักษณ์อักษรบอกกันนะ เพราะไม่งั้นนะคุณจะเจอคนประเภทที่เรียกว่าหลอกใช้นะต้องระวังตรงนี้นิดนึง มันมีนะทุกสายงานนะมันมีการถูกหลอกใช้แต่ของมาดามโชคดีที่มาดามมีสังกัด อันนี้คือขนาดผู้จัดการของมาดาม ลาออกจากสังกัดแล้วตอนนี้เขามาทำอิสระแล้วเขาก็ยังอยู่กับเราคือเขาไม่ทิ้งเราเพราะฉะนั้นเขามีงานอะไรหยิบยื่นให้เนี่ยเสร็จงานค่อยจ่ายเขาจ่ายจริงอันนี้เราแต่ถ้าเราไปเจอคนที่แบบว่าเหมือนติดต่อสายงานกันใหม่ๆปุ๊บเนี่ยเราไม่แน่ใจอ่ะ เคยเจออยู่รายหนึ่งเหมือนกันนะแต่เรียกว่ามาดามตามจิกทวงเอาจนได้คืนอ่ะ เพราะจ่ายเสร็จแล้วมีการขอยืมก่อน ค่านะไม่มีเงินสดเติมน้ำมัน ไม่มีเงินสดเติมน้ำมันขอยืมก่อน แล้วเดี๋ยวคืนให้แล้วไม่คืนโอ้ เงินก็นิดเดียวไม่ได้เยอะแยะเลย3 เดือน4 เดือนกว่าจะได้คืนนะคะ อ่ะทีนี้มาดูไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่ใบที่52ได้ราศีพิจิกแล้วก็ราศีมังกร พิจิกธาตุน้ำมังกรธาตุดิน ไพ่ใบนี้เป็นไพ่กลางๆเกี่ยวกับเรื่องการงานเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืนเป็นช่วงจังหวะลุ่มๆดอนๆนะเกี่ยวกับเรื่องงานระมัดระวังการทำงานต้องทำด้วยความซื่อสัตย์ ขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนต้องพูดแบบนี้เลยอย่าไปทำอะไรด้วยการที่เรียกว่าอย่าไปคิดเล็กคิดน้อยอย่าไปมโนไปเองหรืออย่าไป ขี้น้อยใจหรือพูดจาประชดประชันใดๆ ผู้ใหญ่จ้องจับผิดอยู่นะคะผู้หลักผู้ใหญ่จ้องจับผิดในการกระทำของเราอยู่หรือบางที อาจจะมีคนไปยุแย่ใส่ร้ายป้ายสีเราไปในทางเสียหายได้เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้ทำแบบนั้นก็ได้แต่คนที่เขาไปใส่ร้ายป้ายสีเราถ้าเป็นจังหวะที่เราชอบพูดประชด มันก็เลยกลายเป็นผู้ใหญ่เชื่อเลยว่าเราเป็นแบบนั้นจริงๆนะต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะมาดูไพ่ ใบต่อมาไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่77ได้ราศีกรกฎและก็ราศีพิจิก ปลายช่วงปลายเดือนปลายเดือนเลยเริ่มดีมากขึ้นนะคะเริ่มดีมากขึ้นการงานเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้นการงานอาจที่จะเป็นงานที่ไม่ได้เรียกว่ามั่นคงหรอกงานอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆการงานเริ่มดีขึ้น มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าต้องเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้ไม่ค่อยได้อยู่กับที่ <coughs> โดยเฉพาะใครที่ทำงานที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับปัญหาของผู้อื่น หรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อความศรัทธา จะมีงานเข้ามามากขึ้นนะคะ ส่วนใครที่ <coughs> ทำงานที่เข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับผู้อื่น ก็มีเกณฑ์ที่จะมีงานมากขึ้น หรือบางคนก็มีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายองค์กรนะคะ แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ใครที่มีความสามารถเฉพาะทางสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืนในที่นี้เขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ความสามารถเฉพาะทางของคุณจะส่งผลทำให้การงานของคุณโดดเด่น มีคนมองเห็นศักยภาพในการทำงานของคุณ มีคนมองเห็นความสามารถพิเศษในตัวคุณ เพราะฉะนั้นการงานจึงเริ่มโดดเด่นมากในช่วง ปลายเดือนนะคะ ไพ่ใบสรุปใบสุดท้ายได้ไพ่ใบที่47ได้ราศีสิงห์แล้วก็ราศีมังกร สิงห์กับมังกรไฟกับดิน ไพ่ใบนี้เป็นไพ่กลางๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีพฤษภเนี่ยดวงลุ่มลุ่มดอนดอนขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลานะคะ ไม่ดีไม่ดีจนสุด ไม่แย่จนต่ำไม่แย่จนต่ำสุด มันจะแบบเหมือนจะต่ำเหมือนจะแย่เหมือนจะ ต่ำติดดินแล้วมันก็จะมีบางอย่างอุ้มเอาไว้ แล้วก็ทำให้เราพุ่งดีขึ้นมาใหม่พอมันจะขึ้นสุดมันไม่สุดแล้วมันเริ่มลงอีก เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายจึงบอกว่าให้ระมัดระวังคนเพศเดียวกันทำอะไรก็ตามต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ต้องทำด้วยความอดทน ต้องมีความขยัน ต้องมีความกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลา คุณอาจจะเจออุปสรรคติดขัดในการทำงานอยู่บ้าง <coughs> หรืออาจจะมีคนเข้ามาแทรกแซงนะคะ ในสายงานของคุณ หรืออาจที่จะเข้ามา เขาเรียกว่าอะไรนะ อาจที่จะเข้ามาแบบแทรกแซงการทำงานที่อยากจะเข้ามาทำในตำแหน่งของคุณ หรือทำในหน้าที่ของคุณ คุณก็ต้องทำงานด้วยความซื่อสัตย์อดทน แล้วก็ต้องตรงไปตรงมา มันจะทำให้เขาทำอะไรคุณไม่ได้ <coughs> อาจจะรู้สึกอึดอัดอยู่บ้าง แต่ก็เดี๋ยวก็จะข้ามผ่านไปได้ มันเป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่าชีวิตมันเหมือนลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่นะ ยังดีไม่สุด แต่แย่ก็แย่ไม่สุด ดังนั้นผู้ที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืน ถ้าจัดถึงระดับของเปอร์เซ็นต์เป็นตีเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมา ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ผู้ที่เกิดวันพุธอยู่ในเกณฑ์ 60-70% ยังไม่ได้ดีจนสุด แล้วก็ไม่ได้แย่จนสุด อยู่ในระดับ 60-70% นะคะ ก็เรียกว่าจัดว่าปานกลาง ปานกลาง พอถูถูไถไถชีวิตเราไปได้ มาดูระมัดระวังเรื่องสุขภาพสักนิดหนึ่ง ระวังเกี่ยวกับเรื่อง ภูมิแพ้ ผู้หญิงให้ระวังเกี่ยวกับทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่นะคะ ผู้ชายระวังเกี่ยวกับภูมิแพ้ ระวังเกี่ยวกับเรื่อง ไทรอยด์ ต่อมทอนซิลอักเสบ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับระบบสมองนะคะอัลไซเมอร์พาร์กินสัน ระวังเกี่ยวกับ ระบบประสาททุกส่วนในร่างกาย ใครที่นอนไม่ค่อยหลับ ระวังมีเกณฑ์น้ำเหลืองมันจะรวน จะทำให้เป็นภูมิแพ้ผิวหนัง ภูมิแพ้เป็นพิษ แพ้ภูมิตัวเอง อย่างเช่นโรคพุ่มพวง มันมาจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ แล้วมันทำให้น้ำเหลืองข้างในรวน พอมันรวนจนหนักเนี่ย บางทีมันก็กลายเป็นแพ้ภูมิตัวเองปุ๊บเนี่ย คือรักษาไม่หายนะคะ อันนั้นถ้าแพ้ภูมิตัวเองอันนั้นหนักหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เนี่ยพูดเตือนเขาแล้วก็นึกถึงตัวเอง เมื่อคืนทั้งคืนมาดามก็ไม่หลับ มาดามไม่หลับอย่างนี้มาหลายเดือนละ นอนไม่หลับเลย หลับคืนละครึ่งชั่วโมงมั่งชั่วโมงหนึ่งมั่ง แล้วก็ไม่ยอมหลับ แล้วก็จะมาหลับตอนช่วงเช้าๆ ซึ่งมันไม่ได้ประโยชน์อะไร แต่ก็ กินยาแล้วมันก็ไม่หาย แต่พอมันกินเข้าไปแล้วมันจะมามีผลคือกลางวันเราจะทำงานมันดันง่วง เพราะฉะนั้นใครเป็นก็พยายามฝืนๆ ฟังปิดไฟให้มืดบางคนเนี่ย มันมีแสงสักนิดนึงก็นอนไม่หลับ อย่างมาดามมีแสงสักนิดนึงก็นอนไม่หลับ ปิดไฟให้มืด แต่บางคนก็ติดที่จะต้อง อยู่นอนแบบเงียบๆ แต่มาดามติด เปิดธรรมะฟัง แล้วจะเพลินๆฟังแล้วหลับนะคะ จบคำพยากรณ์แล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืน ใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่โคโคโรโนะทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียน หรือมาจองคิวลงเรียนกันได้สำหรับคอร์สที่จะเปิดสอนพิเศษวันเดียวจบ ทัก inbox มาสอบถามมาจองคิวไว้ก่อนได้ เดี๋ยวมาดามจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับ FC ท่านใดสนใจจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าครูและมาจองคิวดูดวงได้นะคะ ก่อนที่คิวจะแน่นนะ เพราะมันใกล้จะปลายปีแล้วสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ